ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อแฟนคลับ เหล็กฮานอยเนาะจ้าเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ นำในเด้อจ้าเด้อท่านใดที่บ่ทันได้กด ออกไปกดก่อนนะจ๊ะเนาะออกไปกดก่อนค่อยรับชมเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่กดแล้วขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นยังไงกันเนาะท่านผู้ชมผลฮานอยเมื่อวานนี้ มาคู่เดียวเนาะจ้ะเนาะมาคู่เดียวเลขในตารางเด้อจ้าเด้อซึ่งแอดมินหน่อยเจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะเลขเด่นวิ่งรูดบ่มาเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เข้าไปในตารางหาหนึ่งรอบ พิเศษเนาะจ้ะเนาะ มีท่านใดจับใดบ่เนาะท่านผู้ชม เอาสำหรับท่านใดที่จับได้ แอดมินดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหนูหน่อยเจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อเจาะบ่เข้าหลายมือแล้วเนาะจ้ะเนาะเลขเจาะยากเนาะท่านผู้ชม เอาเบาๆหลายคลิปนี้ท่านผู้ชมมารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้า นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นหนึ่งและสองนะคะ วิ่งรูดสองนะคะ แอดมินหน่อยเจาะให้ที่วิ่งรูดสองเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่มัก ให้จับเอาเลขในตารางเด้อจ้าเด้อ เลขในตารางยังเข้าอยู่นะจ้าเนาะ สามรอบ พิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้าเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ หกชุดเด่นนะคะ สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า สี่เก้า และหนึ่งเก้านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้บ่มีหยังเว้าหลายเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจครีมโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้าเนาะ ครีมถูก สำหรับสบู่นั่นบ่ทันได้มีของส่งแล้วจ้าเนาะ สบู่นี่หายากท่านผู้ชม แอดมินว่าจะเลิกขายสบู่อยู่ สำหรับสบู่แต่ละสูตรก็หายากเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นราคาถูกราคาโรงงาน มันอยากหายากเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านใดที่สนใจ สั่งครีมถูกนั่นโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าสบู่นี่ มันหาสูตรยากเนาะจ้ะเนาะ กำลังคิดอยู่ตอนนี้ว่าจะเลิกขายดีบ่สำหรับสบู่ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ